การรักษาตัวเอง ตลอดชีวิตของเรามีสถานการณ์ และผู้คนที่ทำร้ายเราทั้งทางร่างกายและจิตใจ แต่ถ้าเราไม่สามารถรักษาให้หาย ความเจ็บปวดก็จะยังคงอยู่ และจะไม่ทำให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์และน่าพอใจ เรียนรู้ที่จะรักษาร่างกายและจิตใจของคุณ ชีวิตบางครั้งทำร้ายเรานับพันวิธี แต่กาลเวลาลูบไล้บาดแผลของเรา จนปิด แม้ว่าอาจจะมีรอยแผลเป็นเล็กๆ ที่ต้องเฝ้าดูเพื่อไม่ให้ความเจ็บปวดเกิดขึ้นอีก เราสามารถทำสิ่งต่างๆได้มากมาย เพื่อรักษาร่างกายและจิตใจ เราขอแนะนำสิ่งต่อไปนี้ สร้างความเป็นจริงของคุณ ฟิสิกส์ควอนตัมเริ่มต้นจากพื้นฐานที่ว่าการรับรู้ของบุคคลสามารถปรับเปลี่ยนความเป็นจริงที่เขาอยู่ภายใต้ และต้องการแสดงให้เห็นว่าจักรวาลประกอบด้วยพลังงานการสั่นสะเทือน และพลังงานนี้ได้รับอิทธิพลจากจิตใจในรูปของความคิด ทดสอบผลของยาหลอก ผลของยาหลอกไม่ใช่คำแนะนำ มันไม่ได้ประกอบด้วยการคิดว่าฉันจะได้รับการรักษา แต่เป็นทัศนคติในการรักษา โดยเชื่อว่าคุณกำลังรักษาตัวเองอยู่ เนื่องจากด้วยวิธีนี้ ยาแก้ปวดตามธรรมชาติจะถูกปล่อยออกมาและรูปแบบเส้นประสาทเชิงลบจะเปลี่ยนไป ความดันโลหิตลดลง และระบบภูมิคุ้มกันทำงาน นั่งสมาธิ คำจำกัดความของการทำสมาธินั้นซับซ้อน เนื่องจากเป็นแนวคิดเชิงนามธรรม ที่สามารถมีความหมายทางศาสนาสำหรับบางคน และสำหรับคนอื่นๆ อาจเป็นวิธีการทางปัญญาในการทำให้ภายในของเราสงบลง และบรรลุสภาวะเชิงบวกที่สร้างสรรค์และทางอารมณ์มากขึ้น